อ่า
อ่า เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับ map Roblox ชื่อว่า map Roblox อะไรนะวุฒ อ่ะ
The Mimic อะไรไม่รู้ The Mimic
The The Mimic นะฮะ Roblox The Mimic นะฮะตอนนี้เราอยู่กับช่องอะไรครับเนี่ย
บุจจาฮะ
วุฒจานะครับอยู่กับวุฒจาแล้วอยู่กับ คิว เค ทู นะครับ ง่ายง่ายง่ายก็ คิว เค หม่อยนะฮะอ่าวันนี้เราจะมาเล่น
นี่
อ่ะ
อ่าเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
โอเคไปกันเถอะวุฒ เราต้องไปที่โรงแรมอ่ะนะ อ่ะโรงแรมที่นี่แหละ กดเข้าไปเลย let's go อ่ามันบอกให้ค้นหากุญแจ หากุญแจหากุญแจ
ไหนเดี๋ยวก่อนดิอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงกุญแจ ตอนนี้เราได้กุญแจแล้ว let's go let's go let's go เปิดเปิดประตู
อ่า ปลดล็อกประตู
อ่า ใช่เก๋ดีก่อน มองมันสิ หล่อไหมหล่อไหมคิด คิดว่าหล่อปะ
อือ
รู้หล่อนะเนี่ย
มันไปตายคดีไหน
เฮ้ย
เว้ย
<laughs> ตกใจแล้วเหรอ
ยังยังยัง
อ๋ออย่าอย่า
มันน่ากลัวจังวะ
ไม่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอันนี้ก็อยากจิ๊บจิ๊บอ่าตอนนี้เราขึ้นเรือมากับคุณแล้วนะฮะ โบสปีดใช่ปะอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ยรู้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
กระพริบกระพริบมี jump scare แน่นอน jump scare แน่นอน
เออ เฮ้ยผีเป็ด ผีเป็ด
เฮ้ย
ผีเป็ด
เฮ้ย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 โอ้โหเสียง
โอ้เสียงนี่โหอย่างเอาเลยเนาะใช่ปะ
เออโอ้ย
โอ้อลังการงานสร้าง เอาละนะวุฒภารกิจของเราก็คือเราต้องหาหนูเอาหนูนั่นแล้วก็ไปจุ่มยาพิษแล้วก็ไปตีระฆังเรียกให้ผีมากินโอเคป่ะ Come on สิ่งที่เราต้องไปตามหานะฮะเออก็คือห้องนี้ เออ เข้ามาเข้ามา
โอ้ยเสียงกระจกแตกด้วย
ปึ๊บ
อ้าว
อ่าในหมู่บ้านเล็กๆที่มีสาวเด็กกำพร้าสองคน <coughs> พี่สาวสองคนนั้นอาศัยอยู่ในความยากจนและหิวโหยอย่างต่อเนื่อง นักวันหนึ่งที่อายุน้อยกว่ามาถึงบ้านเต็มไปด้วยความสุข ริมของเต่าแตกแตกแตกเกี่ยวกับเธอเธอถามว่าแต่ไม่เคยตอบบอกเลยว่าทำไมถึงมีความสุขมาก เมื่อไหร่วันผ่านไปลินก็มาถึงความคิดสุดท้ายที่มีโอกกินให้เธอดีออก
มีคนอ่านให้ฟังด้วย
ลิ้นพันวะ อิจฉาริษยาลิน
ใจเย็นใจเย็น
และเพื่อตอบสนองความหิวโหยของเธอเอาอันนี้รูแปลสิ
ลินมาสู่การตระหนักว่ามิโอได้รับการเก็บเงินอย่างลับๆสำหรับทั้งคู่
ไอ้
เธอถูกหลอกหลอนด้วยความผิดที่รุนแรง นำไปสู่รูปลักษณ์ที่ลึกลึกลับของปากที่สองที่ด้านหลังของหัวของเธอ มันเป็นปากของมิโอะที่ร้องไห้มาเป็นมาเพื่ออาหารเป็นอย่างอื่นลินจะปวดร้าว
เฮ้ยนี่แหละต้นกำเนิดของไอ้ไอ้ผีเชี่ยนี่ อ่ะรู้ยังอันนี้รู้ว่าไอ้ผีเชี่ยนี่มันมันเกิดมาจากอะไรอ่าเนี่ยเราต้องหลบอยู่ที่นี่เข้าใจไหม
ไหนผีรู้ได้ไงว่ามีผี
ถ้าอย่างแรกแล้วถ้าผีมาก็คือจะได้ยินเสียงตีน แล้วก็จะมีเสียงมันมาฮูหอฮูหอ เฮ้ยเสียงตีนเฮ้ย ไอ้ใจ
แล้วมัน ด่านนี้มันนานไหม
ไปหาหนู หาหนูหาหนู
อืม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงหนูอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ดูนี่ไงหนูมา
เออว่ะ
เจอหนูหนึ่งตัวแล้ว ระวังนะ นี่นะ วูดดู
อ่า
นี่คือหนูตามมานะเดี๋ยวจะสอนไปจุ่มยาพิษ ครับบอล
อ่า
แล้วก็ ถ้าผีมาก็รีบวิ่งด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เก็บมานาไว้นะ เก็บมานาไว้อุ้ยผีมาวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง
โอ้
วิ่ง
เฮ้ยมันติด
ไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเคไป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 ต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยหลังหลัง
ถ้าโดนนี่มันจะเป็นไงโอ้ย
มันมันมาหลังระวัง
โอ้ย
ไป ว้ายไอ้นี่ลูกกูโดน
โอ้แม่งโดน
ไม่ ไม่เป็นไรไม่ตายเดี๋ยวมันเกิดใหม่ได้
มันแหลกมันแหลกเมื่อกี้มันแหลก
อ๋อ ไอ้ผีเชี่ยนี่แม่งกวนตีนว่ะ
ไหนอยู่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังมาเดี๋ยวอยู่ที่เดี๋ยวอยู่ที่เกิดไว้เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย พี่มา
ข้างหลังเหรอ
เออ
โอ้ย ไอ้บ้า อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อย่าอย่าเอาไฟเพราะมันเข้ามาไม่ได้ เออ
อุ้ย ผีมา
มามามาเฮ้ย มันไปแล้ว เฮ้ยมันมา เฮ้ยออกอะ
ไม่อะ อย่านะ
ผีเสื้อที่ไม่กวนตีนเลยวะ รีบไปได้แล้ว
อ้าว อะไรเนี่ยจะไปก็ไป
<laughs>
อุ้ย ไปก็ให้รีบไปโอ้
ก็มามาตามมาตามมา
อืมแต่ไป
เดี๋ยว สอนเดี๋ยวไปสอนจุ่มยาพิษตามมา ผีจะมาเนี่ยเร็วๆ ไปแล้วเว้ย
อะไร
มาดิมาดิ
อ้าวอยู่ไหนวะ
ผีมาเปล่าวะเฮ้ยทางนี้หลังหลังข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออ
ใจเย็นดิ แหลก
นี่นะเอาหนูเฮ้ยไม่ใช่เอาหนูใช่ไหมเออเอาเจอรี่เนี่ย
อ่า เออ
เอาเจอรี่เนี่ยไปจุ่มยาพิษ กดที่นี่แล้วก็เอาไปไว้ที่
เออ
ระฆัง ไอ้ผีเชี่ยนี่
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ อุ้ยขนลุกเลย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยเนาะใช่ปะ
อืม มันเสียวตกใจอ่ะ
อ๋อ มามามา ถึงเวลาเอาผีเชี่ยนี่ ถึงเวลาเอาเจอรี่ไปให้มันกินแล้ว แล้วก็เอามาเคาะระฆังนะ
เอาไปไหนแล้ว
ไปหาหนูต่อไป มาเลยมาเลย ตอนนี้ไอ้ผีเชี่ยนี่ไอ้ไอ้ผีเชี่ยนี่มันแดกหนูอยู่มา มาเร็ว มามาวิ่งมานะ วิ่งมาวิ่งมา
โอ้ย
ได้ผมได้ได้ยินเสียงตีนมันตีนมันด้วย
ว้าว โดนอีกแล้ว
เอา
ไม่ไม่ทันแหลก
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
เกตปุยปุย
นี่มันแหลก โดนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไปโดนไปโดนตอนนี้หลบ
โอ้ยเสียง
ไม่กล้าออกไปเลย กลัวแตก
ใช่
โอ้ยเอ้ย
โอ้สิบสี่นาที
อ่ะหาหนูต่อตอนนี้ตอนนี้เราต้องหาหนูอีกสองตัวโอเค เฮ้ย
อืม
ตอนนี้ นี่ตอนนี้ผมเจอหนูตัวที่สองแล้ว นี่เดี๋ยวเอาหนูไปจุ่มยาพิษก่อนตอนนี้เหลือเหลือหนูแค่ตัวสุดท้ายแล้ว เราก็จะสามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
อ่า
อ่า ไอ้ผีเหี้ยนี้วิ่งตาม
มันเปิดพวกตู้ยังไง
อ่ะเปิดประตูเหรอเปิดประตูกด E
ไม่ใช่เปิดประ
เปิด
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ในมือถือไม่รู้อะไม่เคยเล่นอะ
อ๋อมันจะมีมันจะมี
อ๋อโอเค
เฮ้ยไม่มี เฮ้ย
ไอ้ผีงู อย่าตามมานะมึง อ่ะมาแดกหนูให้ตายตายหาไป
ถึง
อ่ะตอนนี้เรา หาหนูตัวสุดท้ายนะ ตอนนี้เราต้องหา
อยู่ไหนหนู
หาหนูตัวสุดท้ายถ้า จะเจอหนูใช่ไหม
หาเจอก็จบคลิป
ใช่ สิบสี่นาทีแล้วเหรอก็เอา ก็เอาไปตัดสิ
อืม
อุ้ย เหี้ยผี มองคุยอะไรมึงอะ
<laughs> เฮ้ยมันหายาก
อย่ามานะ โก ชูด หาหนูต่อ
คลิปนี้คลิปคลิปนี้ก็อาจจะถ่ายอาจจะ อาจจะลงไม่ได้ว่ะ
อ๋อ
มันแหลกมากเลย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบาลงเอง ไอ้นิวดิวะ
อืม
ไอ้ผีเชี่ยนี่มึงใหม่แล้ว
หนูจ๋า
ไอ้ผีเชี่ยนี่มึงใหม่แล้วซ่อนยังไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยโดน เชี่ยโดน
เฮ้ยอยู่ที่เกิดอยู่
โดนวะ
อืม
ไว้ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือหาหนูตัวสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ไป
เปิดตรงนี้ได้ มันไม่มีอยู่วะ
ใช่
ก็เกินไปโอ้ย โอ้ยโอ้โห
อะไรอะ ผีมันมา
เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้
มึงคิดว่ามึงซ่าเหรอมาดิคิดว่าซ่าเหรอวะ
เอาสัตว์โอ้ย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 
<laughs>
ติดห้าวซะแล้ว
มาดิ ไปไปไปหาหนู หาหนูต่อกันเถอะเฮ้ยผีมาเข้าบ้าน
โอ้ โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรครับเนี่ย ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะคุณผี
โอ้คุณผีด้วยนะ
ผีอะไรเนี่ยตั้งชื่อดิตั้งชื่อมันดิ
ผีตู้
ฮะ
ผีตู้
ผีตู
อืม
โอ้ยมันมาอีกแล้ว
หน้ามันคล้ายๆกันดี
อย่านะ
เข้ามานี่เข้ามานี่โอ้ไม่นะต่อต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ย เฮ้ยทำไมโดนเรื่อยๆวะ
<laughs> ไม่อันนี้รู้อันนี้รู้ต้องหาที่ซ่อนเลยที่ซ่อนมันก็คือมันจะเป็นเออ ที่ไปไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นยาวๆขาวๆเชี่ย เฮ้ยทำไมแม่งหาหนูตัวสุดท้ายนี่ยากจังวะ มานี่มานี่ไปแม่อันนี้หนูเดี๋ยวอุ้ยอีหลังหลังหลังวิ่งวิ่งวิ่งอันนี้หนูวิ่ง
โอ้ อะไรเนี่ยไม่ไม่ได้เล่นแล้วมั้งนั่น อะไรเนี่ยโดนตลอดเลย
คือถ้า
ไอ้ผีเวร
ตอนนี้คือเรา หาหนูได้สองตัวแล้ว
คือหาหนูไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้เหลือแค่หนูตัวสุดท้ายไงเพราะเราหาหนูตัวสุดท้ายไงผีมันก็เลยโหดขึ้นอ่ะ
เออ โดนผีกี่ครั้งแล้วไม่รู้เนี่ยเดินไปเดินมาก็โดนอีก ไปที่ไหนก็โดนอีก
มันวิ่งเร็วนะนี่ไงหนูตัวสุดท้ายเรารอดแล้วอันนี้รู
เฮ้ย
เตรียมเตรียมตัวปิดเกมได้เลย
ได้ ไหนผีอยู่ไหน ผีตู้
อย่า อย่าไปทักมันดีอย่าทัก
อ่ะเดี๋ยวรออยู่หน้าประตูนี้หน้าประตูที่จะ
นี่
จะบูชายันมัน
มาแล้ว อ่าจุ่มยาพิษให้เรียบร้อยไปให้ผีรับประทานนะฮะ ผีจะได้ตายไวๆ โอเค คุณผีครับมาแล้วครับคุณผีนะฮะแดกเยอะๆนะครับร่างกายจะได้แข็งแรง
อ่า
อ่ามานี่มานี่มานี่อันนี้ลูอ่ามานี่
ไหน
มานี่เวิร์ดข้างหลังหลังอ่ะ
ไหน
ข้างหลังเออ นี่สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะฮะกด E นะฮะกด E <coughs> รอสามสิบวิด่านนี้คือเราต้องวิ่งหนีผีนะ อ่า
อีกแล้ว
ใช่
โอ้ย
คุณกล้าจะหลอกฉันด้วย
โลเดน ระลมเสีย
คุณอารมณ์เสีย
อืม
ใช่ป่าว
แหลก แหลกแหลกอย่างนี้ต้องวิ่งทันปะเนี่ย
วิ่ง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 
โอ้ย
วิ่ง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  วิ่งโกโกชุด
เอา อะไรอ่ะ
วิ่ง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 
จอดำอ่ะ
เอาจอดำเหรอ
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบาผ่านให้ จะตายแล้วจะตายอยู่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 แล้วไอ้จิคิด จะตายอยู่แล้ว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 
เอองั้น กำลังดูน้องอยู่
ใช่เหรอ กำลังดูอาบะวิ่งอยู่เหรอ
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยผ่านแล้วอุ้ย
เฮ้ย โอ้วิ่งยังไงเอาอะไรอีกอะไรอีกเนี่ย
ว่า chapter ต่อไปที่นี่ สิ่งเหล่านี้พวกเขาไม่ใช่คนแน่นอน ตัวเหี้ยอะไรเลย ฮัลโหล
โอ้ย
กรีดหาพ่อมึงเหรอ
เสียงดังจังวะ เออจะร้องโอ้ยเอ้ยอย่ากระพริบตานะแบบนั้น
มาดิ
ดิว
เนี่ยมันร้องอยู่แล้วเนี่ยอาปากเหม็นขี้ฟันชิบหายเลย
โอ้ ไหนไปไหน
มาดิมาดิ ตามมาดิ
อย่าร้องนะจ๊ะ